สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่ต้นครับที่นี่เมืองกาญจน์ทุกเรื่องราววันนี้เรามานั่งอยู่กันที่ครัวม่านฟ้านะครับอยู่ที่หนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งในวันนี้นะครับ ทางท่านกำนันเหมี่ยวท่านก็ได้ เอาอาหารนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันและมาให้พวกเราได้ลิ้มลองรสอาหารอร่อยใน EP ที่ 2 ครับเรามาชิมกันก่อนครับวันนี้นะฮะเราก็มาชิมอาหารป่านะครับหรือแกงป่าปลาคังนะพี่นะ
ค่ะค่ะ
ปลาคังปลาคังผมขอชิมก่อนเลยนะพี่นะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันชิมนะครับแกงป่าปลาคังเนี่ยรสชาติเนี่ยนะครับในเรื่องของ กลิ่นพริกแกงป่าน้ำขลุกขลิกนะครับอร่อยชิมกันเลยครับ สุดยอดจริงๆครับนะและนี่คืออีกหนึ่งเมนู signature ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเมนูซึ่งเป็นปลานานะฮะซึ่งมาทอดกรอบแล้วก็มีด้วยจิ้มด้วยน้ำพริกเผานะฮะ เห็นแล้วเมนูที่นี่ครับทุกอย่าง สุดยอดครับเผ็ดจัดจ้านนะครับแล้วลองมาชิมกันนะอย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกอะไรนะพี่แหม่ม
เออสะเดาน้ำปลาหวานค่ะ
สะเดาน้ำปลาหวานนะครับท่านผู้ชมนะครับสะเดาน้ำปลาหวานนี่ตอนนี้หากินยากเลยพี่นะ
ค่ะค่ะ
หากินยากมากนะครับ เราก็ลองชิมกันเลยว่า แหมรสชาติเป็นยังไงนะครับแต่ดูนะครับน่าทานมาก ชิมกันเลยครับ วันนี้เมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ ครับหลังจากที่เราได้ชิมอาหารให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับผมบอกได้ว่า ครัวม่านฟ้าเนี่ยนะครับอาหารของเขาอร่อยทุกเมนูรสจัดจ้านนะครับคนที่ชื่นชอบอาหารป่างั้นเราไปกินกันเลยดีกว่านะพี่นะครับท่านผู้ชมเรากินขออนุญาตนะฮะกินข้าวไปพร้อมๆกันเลยครับกินอะไรกันดีครับแล้วนี่ก็มี
ค่ะค่ะ
พริกสะเดานะพี่นะ
ค่ะอันนี้ก็ต้มจืดเต้าหู้อ่อนนะคะ
น้ำพริกสะเดาเนี่ยผมบอกได้เลยอร่อยมากนะเดี๋ยวนี้ตอนนี้หากินยากน้ำพริกสะเดาแล้วเนี่ยเขาถั่วเนี่ยจัดจ้านนะครับน้ำพริกสุดยอดจริงๆอันนี้เดี๋ยวต้องเอากลับบ้านแล้วนะท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ อร่อยจริงๆครับนะ
ค่ะรสชาติอร่อยค่ะ
ครับสิ่งที่แรกที่คิดอยากจะทำร้านเลยคือตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วแล้วก็ทำอาหารให้พ่อแม่กินทุกวัน แล้วพ่อแม่ก็เห็นว่าเอ๊ะทำอาหารอร่อยก็เลยส่งไปเรียนทำอาหารแต่ถามว่าทำเรียนจบไหมยังไม่ทันจบเพราะด้วยพิษเศรษฐกิจตอนนั้นก็เลยออกมาพอออกมาพ่อก็เปิดร้านอาหารให้เลยครับพอเปิดร้านอาหารก็ เรียนรู้แล้วก็ ทำเองฝึกหัดจากแม่ครัวครับ ครับ ก็เชิญชวนมาทานอาหารที่ร้านครัวม่านฟ้านะครับ ถ้าใครชอบพวกอาหารป่าปลาแม่น้ำของสดมาได้เลยครับ ทางร้านมีห้องจัดเลี้ยงสัมมนาหรือว่ารับออกงานโต๊ะข้างนอกด้วยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารพื้นบ้านที่จะใครที่จะมาฉลองปีใหม่หรือจัดวันเกิด ได้ที่ครัวม่านฟ้านะครับ ติดตามหรือติดต่อทางเพจ ครัวม่านฟ้าบ้านหนองขาว เบอร์โทร 0984890162 แล้วก็ 0929376980 ครับ
That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see you rise. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we have unity.